คุยกันก่อนวิธีการเข้าคอร์สของผมคอร์สการเรียนการสอนของผมเนี่ยจะเป็นคอร์สการเรียนที่เน้นปฏิบัติมากกว่าบรรยาย เราจะใช้วิธีการ ทำกิจกรรมพร้อมไปกับการบรรยายเพราะฉะนั้นไม่ต้องนั่งตัวแข็ง เข้าใจไหมทำตัวนุ่มๆเอาทำตัวนุ่มๆทำเป็นไหมทำตัวนุ่มๆทำเป็นไหมนะครับนะครับไม่ต้องนั่งเก๊กหน้าไม่รอหรอกเนอะนะครับ ไม่ต้องนั่งเก๊กหน้านะครับ ทำได้สบายๆเพลินๆนะครับเอาคราวนี้รู้จักชื่อผมแล้วผมอยากรู้จักพวกเราทุกๆคนบ้างผมนับ1 2 3ให้ตะโกนชื่อเล่นดังๆพร้อมๆกันนะครับ รุ่น4พร้อมไหม เดี๋ยวกลับบ้านเชียว ต้องดังกว่านี้หน่อยนะครับรุ่น4พร้อมไหม สู้ไหม ตะโกนชื่อเล่นดังๆพร้อมๆกันนะชื่อเล่นดังๆพร้อมๆกันนะจำชื่อเล่นตัวเองได้ไหม จำไม่ได้โอ้โหมันช็อตชั่วคราวเลยเหรอจำไม่ได้เลยเหรอนะครับโอเคนะ ชื่อเล่นดังๆพร้อมๆกันนะครับ1 2 3แหมมันมากระปิบกระปอยเหลือเกินเอาไหมมันต้องพร้อมกว่านี้ดังกว่านี้นะครับพร้อมกว่านี้ดังกว่านี้นะครับชื่อเล่นดังๆพร้อมๆกันนะครับ1 2 3โอเค ชื่อลันนะโอ้โหจำได้เลยผมจำได้ทันทีชื่อเอียวนะครับห่อทำไมนะครับห่อข้าวมากินด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
กลัวหิวครับ
กลัวหิวแหมไม่มีการห่อข้าวเหนียวมากินด้วยชื่อพิทิศนะครับ นมแหมนั่งก้มหน้าก้มตาเลยนะไม่สบตาเราเลยเป็นไรอ่ะคิดถึงแฟนเหรอคิดถึงแฟนเหรอนมนะครับชื่อวุฒิใช่ป่ะชื่อเอกนะครับชื่อป้อมนะโอเคผมเริ่มจำได้แล้วผมพยายามจำให้ได้หมดทั้งหมด60คนนะผมพยายามจำให้ได้นะครับเอาละครับอยู่กับผมนะครับทำใจแบบสบายๆทำตัวแบบนุ่มๆนะครับคือถ้าวันนี้จะตายกันก็ต้องยอมตายเข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจไหมถ้าจะเจ็บก็ต้องยอม เจ็บนะครับ นะครับโอเค รุ่น4พร้อมไหม พร้อมไหม วันนี้ผมจะดูนะครับถ้าใครไม่ให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรม ผมจะลงโทษ ผมจะลงโทษ รุ่นที่แล้วโดนลงโทษนะครับด้วยวิธีการแบบชนิดที่ว่าเจ็บปวดสาหัสมากนะครับแล้วก็เขาแทบเป็นแทบตายกันเลยนะครับเขาแทบเป็นแทบตายแล้วก็ขายขี้หน้ากันทั้งวงตระกูลนะครับขายขี้หน้ากันทั้งวงตระกูลนะครับย้อนกลับไปอีก7ชั่วโคตรเลยนะครับ ผมจะให้เต้นระบำนะครับที่ห้องอาหารตอนเที่ยงมีแขกเพียบเลยมีทั้งฝรั่งแล้วก็เกาหลีชอบแบบไหนครับระหว่างฝรั่งเกาหลีครับ ชอบเขมรโอ้โหชอบเขมรเว้ยนะครับโอเคโอเคโอเคชอบเขมรนะครับเบงกระเรกเตียงปองเต็ก ก็ฟังไม่เข้าใจอีกแหมแล้วก็บอกชอบเขมรนะครับโอเคนะครับ